เรื่องราวในคลิปนี้จะเน้นไปที่สมรภูมิที่บ้านพร้าว ซึ่งเป็นหนึ่งในสมรภูมิของสงครามไทยอินโดจีน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสงครามอินโดจีนครั้งที่แล้วก็อยากให้ย้อนกลับไปดูก่อน เพราะเป็นที่มาที่ไปของสมรภูมิบ้านพร้าวในคลิปนี้ เอาละครับ เราไปเข้าเรื่องกันเลย ในด้านนักศึกษาเนี่ยก็ออกมาเดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเอาดินแดนกลับคืนมาได้แล้วทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มระแวง จึงวางกำลังไว้ที่ชายแดนปอยเปตแล้วเริ่มส่งเครื่องบินมาโจมตีในจังหวัดตราดทำให้มีคนไทยได้รับบาดเจ็บ ไทยเราจึงตัดสินใจตอบโต้ด้วยการบุกเต็มกำลังในวันที่ ห้า มกราคม ปี สองสี่แปดสี่ โดยส่งกองทัพพายัพที่อยู่ทางเหนือเนี่ยก็ให้ไปตีทางด้านตอนเหนือของลาวที่เมืองหลวงพระบาง กองทัพอีสานเนี่ยก็ให้ไปบุกที่เมืองจำปาสักที่อยู่ติดกับจังหวัดอุบล กองพลสุรินทร์เนี่ยก็ให้บุกยึดเสียมราชนครวัดกำปงธมมาจากทางทิศเหนือ เพื่อนัดพบกับกองทัพบุรพาจะเข้าตีพนมเปญพร้อมๆกัน ทางด้านกองทัพบุรพาเนี่ยก็ให้เข้าตีเมืองศรีโสพลโดยผ่านทางอรัญญประเทศในจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ทีนี้แหละผมจะมาโฟกัสเล่าถึงกองทัพบุรพา เพราะว่าสมรภูมิบ้านพร้าวเนี่ยเป็นภารกิจของกองทัพบุรพารับผิดชอบกองทัพบุรพาเนี่ยตั้งกองบัญชาการอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี มีทหารในสังกัดหลายกองพลได้แก่ กองพลพระนคร กองพลลพบุรี กองพลปราจีนบุรี กองพลวัฒนานคร กองพลจันทบุรี แผนการรบของกองทัพบุรพาก็คือ ให้กองพลวัฒนานครรักษาพื้นที่อรัญญประเทศและเป็นกองหนุน ให้กองพลพระนครเนี่ยอยู่ทางด้านทิศเหนือของกองพลวัฒนานคร ส่วนกองพลลพบุรีให้อยู่ทางด้านทิศใต้ โดยให้กองพลลพบุรีเนี่ยบุกผ่านอรัญญประเทศไปเข้าตีปอยเป็ดเข้าตีศรีโสพล เข้าตีพระตะบอง กองพลพระนครเนี่ยให้บุกจากทางด้านอรัญญประเทศไปทางบ้านพร้าว เพื่อนัดพบกับกองทัพอีสานที่จะรุกมาทางด้านสุรินทร์ ส่วนทางด้านกองพลจันทบุรีเนี่ยให้ทำการเข้าตีที่เมืองไพลิน ไปบรรจบกับกองพลลพบุรีที่เมืองพระตะบอง วันที่ ห้า มกราคม ปี สองสี่แปดสี่ กองทัพบุรพาก็ได้เริ่มเปิดฉากบุกโดยมีกองพลลพบุรีเป็นหัวหอกเคลื่อนที่ผ่านกองพลวัฒนานคร ซึ่งกระจายกำลังรักษาชายแดนอรัญญประเทศอยู่ ได้ปะทะกับข้าศึกที่เมืองปอยเป็ดซึ่งเป็นด่านหน้าของฝรั่งเศส กองพลลพบุรีนี้มีกำลังสามกองพัน โดยให้กองพันทหารราบที่หกเป็นหน่วยแรกที่บุกเข้าตีปอยเป็ดที่ฝรั่งเศสมีการตั้งรับและวางกำลังอย่างหนาแน่นมาก มีทั้งดงกับระเบิดและวางรั้วลวดหนาม พอเห็นทหารไทยบุกเข้ามา ทหารฝรั่งเศสก็เผาฟางแห้งสร้างควันบดบังทัศนวิสัยการยิงของฝั่งไทย ทั้งสองฝ่ายยิงสู้รบกันอย่างดุเดือด ฝ่ายไทยโจมตีอยู่ถึงสองวันกว่าๆจึงจะสามารถเคลื่อนพลเข้าไปในใจกลางปอยเป็ดได้ จนฝรั่งเศสต้องถอยออกไปให้ทหารไทยยึดปอยเป็ดได้ในวันที่ เจ็ด มกราคม แต่ทางเราเองก็เสียหายเยอะพอสมควร หลังจากกองพันทหารราบที่หกยึดปอยเปตได้แล้วก็ส่งกองพันทหารราบที่แปดและกองพันทหารราบที่สี่ลุกหน้าต่อไปยังศรีโสพลพอลุกไปได้สักประมาณยี่สิบกิโลเมตรก็เจอกับแนวรับที่สองของข้าศึกซึ่งมีการวางลวดหนามแขวนกระป๋องเอาไว้ด้วยถ้าใครเดินมาชนก็จะเกิดเสียงดังภายในแนวรับของข้าศึกเนี่ยก็มีการขุดสนามเพลาะเตรียมตั้งรับอย่างดีมีคลังอาวุธอยู่มากมายกองพันทหารราบที่แปดเข้าตีในเวลากลางคืนทำให้เดินไปถูกรั้วลวดหนามหน้าแนวรับของข้าศึกกระป๋องที่ข้าศึกแขวนไว้เกิดเสียงดังก็เลยถูกข้าศึกเนี่ยเปิดฉากยิงสวนออกมาอย่างหนักหน่วงไม่ทันตั้งตัวทหารได้รับบาดเจ็บหลายนายและเริ่มเสียกระบวนรบผู้พันจึงต้องขอกำลังสนับสนุนซึ่งทางกองพลเนี่ยก็ได้ส่งกองพันทหารราบที่หกเข้ามาช่วยแต่กว่าพันหกจะมาถึงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันกลับมาทางด้านพันแปดพอพันแปดได้ข่าวว่าจะมีกองหนุนเข้ามาช่วยก็ทำให้มีกำลังใจจึงปักหลักสู้อยู่ในพื้นที่โดยไม่ถอยพอกองพันทหารราบที่หกมาถึงก็จัดแนวเข้าตีโอบไปทางด้านซ้ายจนหลุดมาถึงแนวหลังได้แล้วก็เข้าตีขนาดทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ทหารฝรั่งเศสตั้งรับไม่ไหวจนต้องถอยทัพออกไปฝ่ายเราก็สามารถยึดพื้นที่ได้แต่ก็เสียกำลังพลของพันแปดในตอนแรกไปพอสมควรไปดูการรบอีกด้านหนึ่งกองพลพระนครซึ่งมีกำลังอยู่สามกองพันและอยู่ทางด้านทิศเหนือของกองพลวัฒนนครก็ได้เคลื่อนที่จากชายแดนเข้าไปในดินแดนฝรั่งเศสโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางประมาณสามกิโลเมตรก็พบการยิงตอบโต้จากข้าศึกที่บ้านยางแต่ยิงสู้รบกันไม่นานก็สามารถยึดบ้านยางเอาไว้ได้ส่วนกองพันทหารราบที่สามอยู่ทางด้านทิศใต้ของกองพันทหารราบที่หนึ่งก็เคลื่อนที่บุกไปตามถนนอีกเส้นหนึ่งเมื่อเคลื่อนที่เข้าไปได้ประมาณเจ็ดกิโลเมตรก็ถึงบ้านพร้าวซึ่งเป็นฐานที่มั่นของฝรั่งเศสอีกแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่มีการยิงตอบโต้จากฝรั่งเศสเลยเพราะฝรั่งเศสถอยออกไปปล่อยให้ฝ่ายไทยเนี่ยเข้ายึดค่ายอย่างง่ายๆแบบผิดปกติเมื่อกองพันทหารราบที่สามยึดบ้านพร้าวได้ก็จะพักแรมกันที่นี่แต่ก็ต้องมีการส่งหน่วยลาดตระเวนออกไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรเพื่อคอยระวังข้าศึกไว้แต่ก็ไม่พบข้าศึกเลยบ้านพร้าวนี้อยู่ห่างจากเขตแดนไทยประมาณเจ็ดกิโลเมตรมีบ้านเรือนประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือนแต่กลับไม่พบชาวบ้านอาศัยอยู่เลยรอบๆหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นทุ่งนากว้างมีหนองน้ำขนาดใหญ่พอพ้นทุ่งนาออกไปก็เป็นป่าไม่ค่อยทึบมากนักตามพื้นเนี่ยก็มีหญ้าสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนเหมาะที่ใครจะมาแอบซุ่มยิงก็ได้วันที่สิบสามมกราคมปีสองสี่แปดสี่ พันตรีนิ่มชโยดมผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามได้ออกตรวจภูมิประเทศด้วยตนเองสังเกตเห็นว่าเส้นทางที่มุ่งไปยังศรีโสพลนั้นมีการไถป่าถางดินมุ่งหน้าไปยังศรีโสพลและพบการทำสัญลักษณ์ระยะยิงของปืนใหญ่ข้าศึกผู้พันจึงสันนิษฐานว่าการที่ฝรั่งเศสยอมถอยออกจากบ้านพร้าวอย่างง่ายๆนั้นเป็นกับดักที่จะโจมตีกลับมาในภายหลังซึ่งทางฝรั่งเศสก็น่าจะเตรียมวางแผนเอาไว้แล้วแหละถ้ากองพันทหารราบที่สามเนี่ยยังตั้งมั่นอยู่ในบ้านพร้าวเนี่ยคาดว่าจะถูกโจมตีอย่างรุนแรงในภายหลังในเย็นวันนั้นเองหน่วยลาดตระเวนของข้าศึกก็เข้ามาอย่างเชิงลอบยิงทหารหน่วยคอยเหตุส่วนหน้าของกองพันแต่กระสุนก็ไม่โดนใครเลยผู้พันก็ได้สั่งเอาไว้ว่าถ้าพบข้าศึกกลุ่มเล็กๆเข้ามาโจมตี ห้ามใช้อาวุธหนักและปืนกล ให้ยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็กเท่านั้นเพื่อปิดบังอำนาจศักยภาพการยิงของกองพันของเราเอาไว้ไม่ให้ข้าศึกได้รู้ว่าเรามีอาวุธชนิดใดบ้างการที่ข้าศึกส่งหน่วยสอดแนมมาลาดตระเวนยิงเราแล้วกลับไปแบบนี้ผู้พันนิ่มก็สังหรณ์ใจได้ทันทีว่าเป็นการหยั่งเชิงมาหาข่าวก่อนจะบุกโต้กลับเราอย่างหนักเพื่อยึดบ้านพร้าวคืน วันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองสี่แปดสี่ หลวงไกลชิงฤทธิ์ผู้บัญชาการกองพลพระนครก็มาตรวจภูมิประเทศร่วมกับพันตรีนิ่มชโยดมผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามจึงได้รายงานว่าบ้านพร้าวแห่งนี้เป็นกับดักพร้อมทั้งขออนุมัติเคลื่อนกำลังออกไปข้างหน้าอีก สี่ กิโลเมตร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีชัยภูมิที่ดีมากเหมาะแก่การตั้งรับข้าศึกหลวงไกลชิงฤทธิ์ผบ.พลพระนครเนี่ยก็เห็นด้วยแต่พอรายงานขออนุมัติไปทางกองทัพบุรพากองทัพสั่งห้ามไม่ให้กองพันเคลื่อนที่เด็ดขาดเพราะจะผิดแผนจากที่กองทัพบุรพาได้วางเอาไว้อีกทั้งยังเป็นอันตรายแก่ตัวกองพันเองด้วยเพราะกองพันเนี่ยจะล้ำหน้าไปอยู่ในแดนข้าศึกแค่กองพันเดียวผู้พันนิ่มเนี่ยคิดหนักเลยเพราะว่าถ้าเคลื่อนกำลังออกไปเนี่ยก็จะขัดคำสั่งหน่วยเหนืออย่างร้ายแรงในภาวะสงครามจะมีโทษถึงประหารเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่เคลื่อนย้ายที่มั่นเนี่ยทั้งกองพันก็จะตกเป็นเป้าของฝรั่งเศสทำให้ทหารกองพันเนี่ยล้มตายจำนวนมากเมื่อผู้พันนิ่มใคร่ครวญอย่างดีแล้วจึงตัดสินใจว่าต้องขัดคำสั่งหน่วยเหนือเพื่อปกป้องชีวิตลูกน้องทั้งกองพันผู้พันนิ่มจึงเรียกประชุมผบ.ร้อยทั้งหมดและนายทหารทุกนายในสังกัดของผู้พันนิ่มเมื่อทุกคนมาถึงจึงแจ้งแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาว่า พวกเราทุกคนอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วข้าศึกรู้ภูมิประเทศดีและคงคำนวณวิถีกระสุนปืนใหญ่กำหนดตำบลกระสุนปืนใหญ่ตกเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่เราจะใช้แผนซ้อนแผนฝรั่งเศส ว่ากองพันของเรายังปักหลักอยู่ที่บ้านพร้าวนี้แต่จะแอบเคลื่อนย้ายออกไปอย่างลับๆไม่ให้ข้าศึกได้รู้กองพันทหารราบที่สามจึงได้เคลื่อนกำลังทั้งหมดออกจากที่ตั้งในตอนค่ำเดินเท้าไปทางทิศตะวันออกห่างจากบ้านพร้าวประมาณสี่กิโลเมตรก็ถึงชัยภูมิที่ได้เคยเล็งเอาไว้ซึ่งเป็นลำห้วยที่ไม่มีน้ำในฤดูนี้ลำห้วยนี้เกือบจะขนานกับถนนของข้าศึกเป็นที่ที่จะสามารถดักซุ่มทางธรรมชาติได้อย่างดีเป็นเหมือนสนามเพาะทางธรรมชาติโดยที่ทหารฝ่ายเราไม่ต้องมานั่งขุดเองเลยเพราะถ้าหากเราขุดสนามเพาะตรงนี้ก็จะต้องใช้เวลาและเสียงดังมากทหารข้าศึกที่มาลาดตระเวนก็จะเห็นและก็จะรู้ได้ทันทีว่าเราตั้งรับอยู่ที่นี่ดังนั้นลำห้วยแห้งๆเนี่ยจึงเหมาะที่สุดแล้วที่จะเป็นพื้นที่สังหารจากนั้นจึงได้วางตำแหน่งยิงให้แก่ทหารแต่ละนายในลำห้วยแห้งเส้นทางของลำห้วยเนี่ยคล้ายๆกับตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นรูปตัว U หรือตัว V หรือจะคล้ายๆกับปากของสัตว์ร้ายที่อ้าปากรอกินเหยื่อที่เดินเข้ามาโดยลักษณะการวางปืนกลเนี่ยจะวางไว้ที่ใจกลางกระบวนทัพมีการวางแนวยิงให้แต่ละบุคคลเนี่ยว่าใครจะยิงไปที่แนวไหนไม่ให้หันปากกระบอกปืนเนี่ยไปนอกแนวยิงที่เรารับผิดชอบและก็สั่งให้ลูกน้องทุกนายเนี่ยอยู่ในความสงบเงียบห้ามใครยิงออกไปจนกว่าจะได้รับคำสั่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่นี่จะกลายเป็นทุ่งสังหารโดยที่ไม่มีจุดอับของกระสุน และไม่มีทางเลยที่จะยิงถูกฝ่ายเดียวกันแน่นอน กองร้อยที่หนึ่งในการบังคับบัญชาของร้อยเอกอุดมวางกำลังอยู่ย่านกลางอยู่ในลำห้วยซึ่งจะเป็นการวางกำลังอยู่ซ้ายขวาบนถนนที่ใช้ข้ามลำห้วยกองร้อยที่สองอยู่ภายใต้การนำของร้อยเอกอัมพรเสือไพฑูรย์อยู่ทางด้านขวาของถนนตามแนวลำห้วยกองร้อยที่สามอยู่ภายใต้การนำของร้อยตรีพรธนภูมิอยู่ทางด้านซ้ายของถนนตามแนวลำห้วยกองร้อยที่สี่ในการบังคับบัญชาของร้อยเอกขุนทองไกลจิตติจัดปืนกลหนักเสริมให้กับกองร้อยต่างๆโดยมีร้อยตรียงณนครคุมปืนกลหนักอยู่ย่านกลางไปดูทางฝั่งฝรั่งเศสบ้างครับฝรั่งเศสที่ถอยออกจากแนวรบหลายๆแนวรวมทั้งแนวรบที่บ้านพร้าวด้วยก็กลับไปรวมพลที่ศรีโสพลเพื่อจัดทัพขึ้นมาใหม่เมื่อกำลังพลได้พักฟื้น สองสาม วันแล้วฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะบุกตอบโต้ทหารไทยหลังจากที่ถอยรวดมาหลายแนวรบนายทหารฝรั่งเศสประชุมกันแล้วว่ามีแผนจะรุกกลับโดยจะโจมตีที่บ้านยางและบ้านพร้าวเพื่อเปิดทางโต้กลับไปยังปอยเป็ดและเข้าตีอรัญญประเทศต่อบวกกับที่ฝรั่งเศสได้คำนวณจุดตั้งยิงปืนใหญ่ที่บ้านพร้าวเอาไว้เรียบร้อยแล้วทำให้คาดว่าน่าจะได้รับชัยชนะแน่ๆในศึกครั้งนี้ก็เลยนึกอยากจะอัญเชิญธงชัยเฉลิมพลไปร่วมรบด้วย กองทัพฝรั่งเศสที่ศรีโสพลมีอยู่สองกรมแบ่งเป็นห้ากองพันแต่ฝรั่งเศสจัดหน่วยที่ดีที่สุดหนึ่งกองพันผสมโดยรวมทหารฝรั่งเศสและทหารตะวันตกมือดีให้มาอยู่ในกองพันนี้ให้มากที่สุดจากนั้นค่อยเติมเต็มด้วยทหารแขกทหารที่เป็นคนในท้องถิ่นส่วนอีกสามกองพันเนี่ยให้เป็นทหารกัมพูชาและทหารยวนที่จะรอสมทบการบุกและอีกหนึ่งกองพันสุดท้ายให้อยู่เฝ้าเมืองศรีโสพลไว้กองพันทหารผสมที่มีทหารฝรั่งเศสและทหารตะวันตกมือดีมากมายนั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของผู้การเจโคมีผู้การเจโคมีเนี่ยสั่งให้แบ่งกำลังออกเป็นสองกลุ่มส่วนหนึ่งให้แยกไปตีที่บ้านยางโดยให้พันเอกอีกท่านหนึ่งเป็นผู้คุมไปส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่รวมทหารฝีมือดีเอาไว้จำนวนมากมีรถติดปืนกลและอาวุธดีๆผู้การเจโคมีจะนำกำลังนี้เข้าตีที่บ้านพร้าวด้วยตนเองโดยกะจะเป็นพระเอกในศึกแก้แค้นทหารไทยในครั้งนี้ส่วนหน่วยปืนใหญ่เนี่ยก็ให้พร้อมอยู่ในศรีโสพลรอฟังคำสั่ง คืนวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองสี่แปดสี่ หลังจากที่ทหารฝรั่งเศสกินอาหารเรียบร้อยแล้วผู้การเจโคมีก็สั่งให้เคลื่อนพลตอนเช้าตรู่วันที่ สิบหก เวลาตีสามเสียงเครื่องยนต์ของรถทหารฝรั่งเศสเนี่ยก็แว่วเข้าหูทหารไทยที่นอนรออยู่ในลำห้วยเสียงรถนี่แหละที่ปลุกประสาททุกส่วนของทหารไทยให้ตื่นเพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าข้าศึกกำลังจะมาแล้วอันที่จริงเนี่ยฝรั่งเศสก็คำนึงถึงเรื่องเสียงของเครื่องยนต์ไว้อยู่แล้วเพราะในตอนกลางคืนเนี่ยเสียงเครื่องยนต์จะดังไปไกลมากฝรั่งเศสก็เลยกะจะจอดรถไว้ห่างจากบ้านพร้าวสี่กิโลเมตรแล้วให้ทหารเดินเท้าเข้าไปแต่หารู้ไหมทหารไทยก็ออกมาดักรอสี่กิโลเมตรเช่นกันขบวนรถบรรทุกทหารของฝรั่งเศสเนี่ยก็เข้ามาจอดห่างจากที่ทหารไทยซุ่มอยู่ในห้วยประมาณห้าร้อยเมตรเห็นจะได้พอรถจอดก็เห็นเงาทหารโดดจากรถเพื่อรวมพลประมาณตีสี่เนี่ยฝรั่งเศสก็ส่งหน่วยสอดแนมล่วงหน้าเข้ามาโดยมาตามถนนเพื่อดูต้นทางว่ามีข้าศึกบ้างไหม ขณะที่หน่วยสอดแนมกำลังจะเดินมาถึงลำห้วยเนี่ยผู้หมวดพรผบร้อยที่สามและลูกน้องของเขาที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในลำห้วยเนี่ยทุกคนแทบไม่กล้าที่จะหายใจเลยกลัวข้าศึกได้ยินเพราะว่าข้าศึกแทบจะยืนอยู่บนหัวเขาแล้วหน่วยล่วงหน้าของฝรั่งเศสเนี่ยก็ข้ามสะพานข้ามลำห้วยไปได้สักพักแล้วก็หยุดจากนั้นก็กลับไปรายงานให้ผู้การเจโคมีว่าเหตุการณ์ปกติไม่พบทหารไทยเลยฝรั่งเศสก็เลยคิดว่าทหารไทยคงจะหลับพักผ่อนอยู่ที่บ้านพร้าวแน่ๆดังนั้นผู้การเจโคมีเนี่ยจึงสั่งให้ทหารเนี่ยเคลื่อนพลเดินเท้าไปยังบ้านพร้าวและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ให้แยกไปตีที่บ้านยางตามนัดหมาย ทางฝั่งทหารไทยที่เห็นฝรั่งเศสเดินเข้ามาเนี่ยเห็นเดินเข้ามาอย่างสบายเลยเดินไปคุยไปบางคนก็สูบบุหรี่ไปด้วยนั่นเป็นเพราะคิดว่าบ้านพร้าวยังอยู่ไกลอีกตั้งสี่กิโลเมตรยังมีเวลาเหลืออีกตั้งเยอะแยะก็เลยเดินกันแบบสบายๆเพราะอาจจะคิดว่าใกล้ๆถึงบ้านพร้าวเมื่อไหร่ค่อยจัดขบวนทัพเข้าตีฝ่ายไทยที่ซุ่มอยู่ในลำห้วยแห้งเนี่ยมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของฝรั่งเศสเดินเข้ามาในระยะยิงทุกคนก็เตรียมยกปืนขึ้นมาทันทีนิ้วชี้ของทุกคนเนี่ยก็เตรียมสอดเข้าไปที่ไกปืนแต่ก็ยังไม่มีใครลั่นไกเพราะผู้พันนิ่มสั่งเอาไว้ว่าห้ามลั่นไกจนกว่าจะมีคำสั่งในเวลาเดียวกันก็ได้ยินเสียงปืนมาจากไกลๆทางด้านทิศเหนือนั่นแปลว่าบ้านยางเนี่ยถูกบุกแล้วแต่ทหารที่ซุ่มอยู่ในลำห้วยเนี่ยก็ไม่มีใครตกใจจนลั่นไกออกไปนั่นก็เพราะวินัยจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไม่หวาดกลัวไม่มีใครเผลอลั่นไกออกไปเลยแม้แต่นัดเดียวถ้ามีใครสักคนเผลอทำปืนลั่นออกไปนะแผนนี้ทั้งหมดก็คงจะล้มเหลวด้วยเหตุนี้แหละทำให้ทหารฝรั่งเศสเดินเข้ามากลางทุ่งสังหารโดยที่ไม่มีใครรู้ชะตากรรมจนทหารฝรั่งเศสคนหน้าสุดเนี่ยเกือบจะเดินถึงลำห้วยแล้วซึ่งเป็นจุดที่ปืนกลหนักเนี่ยซุ่มอยู่บริเวณสะพานข้ามลำห้วย เมื่อดูแล้วว่าไม่สามารถที่จะให้ฝรั่งเศสเดินเข้ามาใกล้กว่านี้ได้อีกแล้วปืนกลหนักกระบอกแรกของร้อยตรียงณนครก็สาดกระสุนออกไปนั่นเป็นสัญญาณให้ทหารทั้งกองพันเปิดฉากยิงได้เลยเสียงปืนนี่ดังกึกก้องไปทั่วแม้แต่บ้านพร้าวบ้านยางก็ยังได้ยินเสียงกระสุนแหวกอากาศที่ดังฟิวฟิวเหมือนในหนังเนี่ยมันน่ากลัวมากจริงๆทหารแต่ละนายเนี่ยหันปากกระบอกปืนไปยังมุมยิงที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นไม่มีใครวอกแวกยิงไปทางมุมอื่นเลยเพราะมันอาจจะทำให้ยิงโดนพวกเดียวกันกระสุนถูกระดมยิงใส่ทหารฝรั่งเศสบาดเจ็บล้มตายกองอยู่กับที่บางนายก็วิ่งหันหลังหนีอย่างสุดกำลังตะโกนโหวกเวกจับใจความได้ว่ากับศรีโสพลกับศรีโสพล ทหารฝรั่งเศสที่เห็นเพื่อนๆถูกทหารไทยยิงล้มตายเป็นจำนวนมากก็โยนอาวุธทิ้งวิ่งหนีเอาตัวรอดทหารไทยก็เลยวิ่งขึ้นจากห้วยไล่ไปโจมตีต่อแต่ก็บุกไปอย่างระวังเพราะฟ้ายังไม่สางไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรข้างหน้าพอไล่ตามทหารฝรั่งเศสมาจนพ้นแนวป่าก็เจอทหารฝรั่งเศสกลุ่มหนึ่งที่กำลังหนีพอเจอกับทหารไทยจังๆเท่านั้นแหละก็ตกใจทิ้งปืนยกมือยอมแพ้แต่ทหารไทยเห็นทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งเนี่ยถือถุงอยู่ก็เลยไปยึดเอามาพอแกะถุงดูเท่านั้นแหละถึงได้รู้ว่าเป็นธงชัยเฉลิมพลของฝรั่งเศสกองพันทหารราบที่สามเนี่ยก็ได้เคลื่อนที่ติดตามข้าศึกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรไม่พบการต้านทานของข้าศึกก็เลยเกรงว่าจะล้ำแนวลึกเกินไป อาจจะถูกข้าศึกล้อมได้ ผู้พันจึงสั่งให้หยุดไล่ตามแล้วจัดแนวรับขึ้นมาใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับข้าศึกที่อาจจะตีโต้กลับมา ส่วนเหตุการณ์ทางบ้านยางที่มีเสียงปืนดังขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยกองพันทหารราบที่หนึ่งซึ่งตั้งรับอยู่ที่บ้านยางเนี่ยไม่เห็นมีใครบุกเข้ามาเลยเพราะฝรั่งเศสอีกกลุ่มหนึ่งที่บุกไปทางบ้านยางเนี่ยก็ต้องถอยหนีตามๆกันไปหมดเลย หลังจากที่รู้ว่ากองพันหลักเนี่ยแพ้ไทยอย่างรวดเร็ว ปืนใหญ่ของฝรั่งเศสก็มีนะ ได้รับคำสั่งให้ยิงโจมตีมา ปืนใหญ่ก็ยิงสาดสาดมาไม่รู้เป้าหมายอยู่ตรงไหนเข้าป่าโดนต้นไม้หมดเลย ส่วนกองร้อยปืนใหญ่ของไทยเนี่ยก็ได้ยิงถล่มจุดที่ตั้งของฝรั่งเศสโดนรถถังรถรบเสียหายไปได้สามคัน ยังไม่พอครับฝ่ายไทยยังส่งรถถังแบบเจ็ดสิบหกเนี่ยไปสองคัน โดยมีร้อยเอกสนิทหงประสงค์ผบร้อยรถนำมาเอง รถถังสองคันพุ่งบุกไปในแนวข้าศึกอย่างรวดเร็วรุนแรงโดยไม่มีทหารราบติดตามไป โดยใช้กลยุทธ์ยิงและก็เคลื่อนที่ทำให้ทหารฝรั่งเศสเนี่ยเสียกระบวนทัพแตกกลับไปอีก สมรภูมินี้รบกันตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเวลาห้าโมงเย็นฝรั่งเศสก็ถอยกลับศรีโสพลไปหมด แผนการซุ่มโจมตีของกองพันทหารราบที่สามในการบังคับบัญชาของพันตรีนิ่มชโยดมเนี่ยสามารถกำจัดข้าศึกไปได้หลายร้อยเลย ซึ่งตัวเลขไม่แน่นอนนะข้อมูลทั้งทางฝั่งไทยและทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยไม่เคยตรงกันเลย แต่ที่แน่ๆเนี่ยกองพันแรกของฝรั่งเศสที่เดินเข้ามาติดกับดักเนี่ยละลายหายไปเกือบหมดกองพันเลย ผู้บังคับกองพันก็เสียชีวิตในสนามรบ ยึดเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทหารฝรั่งเศสทิ้งเอาไว้ได้เป็นจำนวนมาก จับเฉลยมาได้อีกจำนวนไม่น้อย และที่สำคัญยังสามารถยึดธงชัยเฉลิมพลของฝรั่งเศสเอาไว้ได้ พอเอาธงชัยเฉลิมพลไปให้เฉลยที่จับมาได้ดูเนี่ยเฉลยแต่ละคนเนี่ยก็น้ำตาแตกเลย ไม่คิดว่าจะแพ้ยับเยินขนาดนี้เพื่อนๆต้องมาล้มตายจำนวนมาก ก็ไหนว่าคนไทยรบไม่เป็นไม่เห็นเหมือนที่ได้ยินมาเลย นี่ฉันถูกหลอกมารบหรือเนี่ย ทางฝรั่งเศสเองเนี่ยไม่เคยเขียนประวัติศาสตร์เลยว่าได้เสียธงชัยเฉลิมพลให้กับไทย แต่ก็ไม่เคยโต้แย้งแถลงข่าวนะ ก็คือจะปล่อยให้มันเงียบๆไป เพราะถ้าขืนยังแถต่อไปเรื่อยๆ เกิดฝ่ายไทยงัดหลักฐานออกมาเนี่ยทางฝรั่งเศสก็อาจจะน่าแหกได้ ส่วนความเสียหายของเราในสมรภูมินี้เนี่ยก็คือบาดเจ็บสองเสียชีวิตหนึ่งก็คือพลทหารจรปรีพงศ์ ไปดูแนวรบอีกด้านครับทางด้านสุรินทร์กองทัพอีสานก็ได้ยกทัพมาจากทางด้านสุรินทร์ยึดสำโรงจงกลเตรียมจะบุกเสียมราช แล้วก็จะนัดพบกับกองทัพบุรพาเพื่อจะเข้าตีพนมเปญ ในพื้นที่ของฝั่งลาวเนี่ยกองทัพพายัพก็บุกยึดหลวงพระบางได้ ส่วนเมืองจำปาสักทางด้านตอนใต้ของลาวเนี่ยก็ถูกกองทัพอีสานบุกยึดเอาไว้แล้ว กองพลจันทบุรีก็สามารถบุกยึดเมืองพัตตะบองได้ เป้าหมายของไทยที่จะเอาดินแดนทั้งหมดกลับคืนมาเป็นของไทยเนี่ยอยู่อีกไม่ไกล ฝรั่งเศสรู้ตัวเลยว่าเนี่ยแพ้ยังไงก็ต้องแพ้ จึงวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นก็เลยยื่นมือเข้ามาเจรจายุติสงครามระหว่างไทยกับฝรั่งเศสให้ ผลการตัดสินของญี่ปุ่นเนี่ยอ่ะเมืองไหนที่ทหารไทยยึดเอาไว้ได้แล้วเนี่ยก็ให้ตกเป็นของไทยไปเสียเลย แต่จากนี้ไปอย่าได้ยิงอย่าได้รุกรานกันอีก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สอง สี่แปดสี่ หลังการรบยุติเนี่ยผู้พันนิ่มคาดว่าจะโดนลงโทษนะเพราะฝ่าฝืนคำสั่งแต่หลวงไกรผู้บัญชาการกองพลพระนครเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะชอบแผนการของผู้พันนิ่มมากเพราะถ้ากองพันของเราไม่เคลื่อนตัวออกไปซุ่มโจมตีแล้วยังปักหลักอยู่ที่บ้านพร้าวนะกองพันเราเองเนี่ยแหละที่จะละลายพลตรีหลวงพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นเนี่ยก็รีบเดินทางมามอบเหรียญกล้าหาญให้แก่ธงชัยเฉลิมพลและกองพันทหารราบที่สามพันตรีนิ่มชโยดมผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามเนี่ยต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์เป็นขุนนิมมานกลยุทธ์ซึ่งมีความหมายว่าผู้วางแผนการยุทธอันล้ำเลิศและได้มีการอัญเชิญนามบรรดาศักดิ์ของท่านเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อฐานปฏิบัติการจนปัจจุบันกลายเป็นชื่อค่ายนิมมานกลยุทธ์ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว หลังจากนั้นไม่นานไทยและญี่ปุ่นก็เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองพอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยไทยเปรียบเสมือนเป็นผู้แพ้แม้จะเจรจากันไปเจรจากันมาจนไม่ได้เป็นผู้แพ้ก็เหอะแต่ก็ต้องคืนเมืองที่ยึดมาได้เนี่ยให้แก่ฝรั่งเศสไปส่วนธงชัยเฉลิมพลเนี่ยทางฝรั่งเศสก็มาขอเจรจาให้ไทยคืนธงให้หน่อยเพื่อแสดงความเป็นมิตรจะได้เลิกเป็นศัตรูกันเสียทีไทยเราก็ใจดีคิดถึงหัวอกทหารของเขาคิดถึงศักดิ์ศรีของเขาก็เลยคืนให้เขาไปแผ่นดินของประเทศไทยก็เลยมีเท่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้มาผมเลยอยากให้ทุกคนช่วยกันปกป้องดูแลรักษาแม้ต่อไปในภายภาคหน้าแผ่นดินไทยอาจจะไม่ได้ถูกยึดด้วยกำลังทางทหารแต่อาจจะถูกยึดด้วยทางเศรษฐกิจและเงินทุนเหมือนบางประเทศทุกคนมาช่วยกันครับช่วยกันพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าและเข้มแข็งไม่ให้มหาอำนาจชาติใดๆมาเอาเปรียบประเทศไทยได้อีกต่อไปขอบคุณครับ